สวัสดีครับ ผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่นะครับ วันนี้จะพาท่านมาดูปลา ซึ่งมี ไซส์ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ชื่อปลาแบกเงินแบกทอง ชื่อจะเป็นมงคลนะครับ แบกเงินแบกทอง เป็นปลาที่ เกิดจากภาวะความผิดปกติของกระดูกสันหลัง เป็นปลาไซส์ขนาดใหญ่นะครับ สีสันสวยงาม ชื่อเป็นมงคลนะเหมาะที่จะเลี้ยงนะครับ ท่านจะได้เงินได้ทองเยอะครับ
อ่ากินปลากินปลาเพียงของห้านาทีเชิญมาหยิบตักได้เลย ครับท่านใดที่ยกมือครับนักเรียนคอยสังเกตเห็นเป็นสถานที่แก่ครับท่านใดที่ยกมือครับ